นิทานชาดกห้าร้อยชาติ เรื่องกาเทียมหงส์ วินีลกะชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเทวทัตผู้แสดงท่าทางเอาอย่างพระองค์แล้วถึงความพินาศ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระราชา ครองเมืองมิถิลา แคว้นวิเทหะ สมัยนั้นพญาหงส์ตัวหนึ่ง มีเมียตัวหนึ่งเป็นนางนกกา ทำรังอยู่ที่ต้นตาล ใกล้โรงอาหาร มีลูกด้วยกันตัวหนึ่ง เป็นตัวผู้ หน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่ จึงตั้งชื่อว่า วินีลกะ เพราะมันมีสีค่อนข้างคล้ำ อันหนึ่ง พญาหงส์นั้นมีลูกหงส์อยู่ก่อนแล้วสองตัว ลูกหงส์เห็นพญาหงส์ไปถิ่นมนุษย์บ่อย จึงถามพ่อว่าไปทำไม พญาหงส์จึงบอกลูกว่า ลูกรัก พ่อไปเยี่ยมน้องของพวกเจ้าชื่อวินีลกะ ที่เกิดจากนางนกกาน่ะ ลูกถามว่า พวกเขาอยู่ตรงไหนล่ะครับพ่อ พ่อตอบว่า อยู่ยอดต้นตาลตรงโน้น ใกล้เมืองมิถิลาจ้ะลูก ลูกพูดว่า พวกผมจะไปพาเขามานะครับพ่อ พ่อห้ามว่า อย่าไปเลยลูก ถิ่นมนุษย์มันมีภัยอันตรายรอบด้าน พ่อจะพาเขามาเอง ลูกหงส์ทั้งสองหาเชื่อคำของพ่อไม่ ได้อาสาไปนำนกวินีลกะมา จึงพากันไปที่ต้นตาลนั้น ให้นกวินีลกะจับคอนไม้อันหนึ่งแล้วช่วยกันคาบปลายไม้คนละข้าง บินผ่านเมืองมิถิลามา ขณะนั้น พระราชากำลังประทับอยู่บนราชรถเทียมม้าสีขาวปลอดสี่ตัว ทรงทำประทักษิณพระนครอยู่ นกวินีลกะเห็นเช่นนั้นแล้วก็นึกในใจว่า เราก็ไม่ต่างจากพระราชาเลยนะ ได้นั่งบนรถเทียมหงส์เลียบพระนคร จึงพูดเปรยๆขึ้นว่า ม้าอาชาไนยพาพระเจ้าวิเทหะ ผู้ครองเมืองมิถิลาให้เสด็จไป เหมือนหงส์สองตัวพาเราผู้ชื่อว่าวินีลกะไปจริงๆหนอ ลูกหงส์พอได้ฟังคำนั้นแล้วโกรธ ตั้งใจว่าจะปล่อยให้มันตกลงไปเสีย ก็กลัวพ่อจะตำหนิเอา จึงอดทนไว้พามันไปจนถึงรัง แล้วเล่าให้พ่อฟัง พญาหงส์โกรธจัดตวาดว่า เจ้าวิเศษกว่าลูกเราเชียวหรือ จึงเปรียบเปรยลูกเราเหมือนม้าเทียมรถ เจ้าช่างไม่รู้จักประมาณตนเอง ที่นี่ไม่ใช่ที่อยู่ของเจ้า เจ้าจงกลับไปหาแม่เจ้าเถิด แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า เจ้าวินีลกะ เจ้ามาอยู่อาศัยซอกเขาอันมิใช่พื้นเพเดิมของเจ้า เจ้าจงไปอยู่อาศัยสถานที่ใกล้หมู่บ้านเถิด นั้นเป็นที่อยู่อาศัยของแม่เจ้า แล้วสั่งให้ลูกหงส์นำมันกลับไปปล่อยไว้ที่เดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ายกตนข่มท่าน จะนำความลำบากมาให้ นิทานชาดกห้าร้อยชาติ เรื่องพญาแร้ง คิดชะชาดก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้เลี้ยงมารดารูปหนึ่ง ได้ตรัสว่า สาธุ สาธุ โบราณบัณฑิตได้ทำอุปการะแก่ผู้มิใช่ญาติ เพื่อตอบแทนบุญคุณ ส่วนมารดาบิดาถือเป็นภาระของภิกษุโดยแท้ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาสาธกว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาแร้ง เลี้ยงดูบิดามารดาอยู่ที่คิชบรรพต ต่อมาวันหนึ่งเกิดพายุฝนห่าใหญ่พัดกระหน่ำ ฝูงแร้งไม่สามารถทนพายุฝนได้ พากันบินหนีตายเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองพาราณสี วันนั้นเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ออกจากเมืองจะไปอาบน้ำ เห็นฝูงแร้งเปียกมอมแมมอยู่ จึงหอบไปรวมกันในที่แห่งหนึ่ง ก่อไฟให้ผิงแล้วนำไปไว้ที่ป่าช้า นำเนื้อโคมาเลี้ยงพวกแร้งเป็นอย่างดี เมื่อพายุฝนหยุดแล้ว ฝูงแร้งมีร่างกายเข้มแข็ง แล้วพากันบินกลับรังที่ภูเขาตามเดิม วันหนึ่ง ฝูงแร้งจับกลุ่มปรึกษากันว่า พวกเรารอดตายมาได้ก็เพราะการช่วยเหลือของเศรษฐีคนหนึ่ง พวกเราจะตอบแทนบุญคุณของท่านอย่างไรดี จึงตกลงร่วมกันว่า ตั้งแต่วันนี้ไปแร้งตัวใดได้ผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มใด ก็พึงฆ่าไปทิ้งไว้ที่บ้านเศรษฐีนะ นับแต่วันนั้นมาฝูงแร้งก็ดูทีเผลอของพวกมนุษย์ที่ตากผ้าไว้ที่กลางแดด ต่างพากันโฉบเฉี่ยวเอาผ้าไปทิ้งไว้ที่บ้านเศรษฐีเป็นประจำ เศรษฐีพอเห็นผ้านั้นแล้ว ก็นำไปเก็บไว้ในที่ส่วนหนึ่งต่างหากไม่นำมาใช้ ชาวเมืองเกิดความเดือดร้อน เพราะฝูงแร้งลักผ้าไป จึงเข้ากราบทูลพระราชา พระองค์รับสั่งให้ดักบ่วงและข่าย เพื่อจับพญาแร้ง เมื่อชาวเมืองจับพญาแร้งได้แล้ว จะนำไปถวายพระราชา เศรษฐีก็กำลังจะเข้าเฝ้าพระราชาเช่นกัน จึงเดินตามกันไป พระราชาตรัสถามพญาแร้งว่า พวกเจ้าคาบผ้าชาวเมืองไปหรือ พญาแร้งตอบว่า จริงพระเจ้าข้า พระราชา พวกเจ้าเอาไปให้ใคร พญาแร้งตอบ ให้เศรษฐีพระเจ้าข้า พระราชาถามว่า ทำไมล่ะ พญาแร้ง เพราะเศรษฐีช่วยเหลือชีวิตของพวกข้าพระองค์ จึงต้องตอบแทนบุญคุณ พระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามอีกว่า เขาลือกันว่าแร้งเห็นซากศพได้ถึงหนึ่งร้อยโยชน์มิใช่หรือ เหตุไรพวกเจ้ามาใกล้ข่ายและบ่วง แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเล่า พญาแร้งตอบเป็นคาถาว่า เมื่อใดสัตว์มีความเสื่อมในขณะจะสิ้นชีวิต เมื่อนั้นถึงจะมาใกล้ข่ายและบ่วงก็ไม่รู้ พระราชาตรัสถามเศรษฐีว่า เป็นจริงตามนั้นหรือไม่ท่านเศรษฐี เศรษฐีได้กราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า ขอพระองค์โปรดทรงปล่อยแร้งตัวนี้ไปเถิด ข้าพระองค์จะคืนผ้าเหล่านั้นแก่เจ้าของตามเดิมพระเจ้าข้า พระราชาจึงรับสั่งให้ปล่อยแร้งไปตามเดิม เศรษฐีก็คืนผ้าให้แก่เจ้าของเดิมไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บุญคุณต้องตอบแทน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังรู้จักตอบแทนบุญคุณ และอย่าได้ประมาทในวัย เพราะความตายไม่เคยเว้นใคร นิทานชาดกห้าร้อยชาติ เรื่องพังพรกับงู นกุละชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภการทะเลาะกันของอมาตย์สองคน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรสมาบัติอยู่ป่าหิมพานต์ มีพังพรตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในจอมปลวกที่จงกรมของฤาษีนั้น และมีงูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่งใกล้จอมปลวกนั้น งูและพังพรไม่ถูกกัน เป็นคู่อริกันตลอดกาล ฤาษีเห็นสัตว์ทั้งสองทะเลาะกัน จึงกล่าวโทษของการทะเลาะกัน และอานิสงส์ในการเจริญเมตตาแก่สัตว์ทั้งสอง จนทำให้งูและพังพรเลิกทะเลาะกัน กลับมาเป็นมิตรกันในที่สุด ถึงกระนั้นพังพรก็ไม่ไว้ใจงู เวลางูออกไปข้างนอก พังพรก็จะนอนอ้าปาก หันหัวออกนอกโพรง แม้หลับก็ยังนอนอ้าปากอยู่ ฤาษีเห็นพฤติกรรมเช่นนั้นของมัน จึงถามมันว่า พังพร เจ้าได้ทำมิตรภาพกับงูผู้เป็นศัตรูแล้วไม่ใช่หรือ เหตุไฉนจึงนอนแยกเขี้ยวอยู่อีกเล่า ภัยที่ไหนจะมาถึงตัวเจ้าอีกล่ะ พังพรตอบว่า พระคุณเจ้าเราไม่ควรดูหมิ่นศัตรู ควรระแวงไว้เสมอ แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า บุคคลพึงระแวงภัยในศัตรูไว้ก่อน แม้ในมิตรก็ไม่ควรไว้วางใจ ภัยที่เกิดขึ้นจากมิตรย่อมกัดกร่อนจนถึงโคนราก ฤาษีจึงกล่าวสอนพูดให้พังพรเลิกระแวงว่า เจ้าอย่ากลัวไปเลย เราได้ทำให้งูไม่ทำร้ายเจ้าแล้ว เจ้าเลิกระแวงได้แล้วล่ะ งูและพังพรนั้นก็เป็นอยู่อย่างสันติจนตราบสิ้นชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยู่ร่วมกันไม่ควรทะเลาะกัน เพราะจะนำมาซึ่งความระแวงกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ